สวัสดีครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนนะครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่าของบริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะครับผม วันนี้แซมอยู่ที่โกดังเทพารักษ์นะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 20 กรกฎาคมนะครับผม หลังจากที่แซมไม่ได้เข้ามาที่โกดังเทพารักษ์ น่าจะ 1 เดือนแล้วล่ะ ไม่ได้เข้ามาเลยนะครับ สาเหตุก็เพราะว่าตอนนี้นะครับ 80% นะครับ รถจะเข้าที่โกดังบางนานะครับสักประมาณ 80% ส่วนอีก 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ถึง 20% เนี่ยก็คือจะเข้ามาที่โกดังเทพารักษ์นะครับ ก็เลยเป็นที่มาที่ไปที่แซมไม่ได้แวะเข้ามาที่โกดังเทพารักษ์เลยนะ หมกอยู่ที่โกดังบางนา ซะเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับผมที่แซมเข้ามาวันนี้เนื่องจากว่า มี กระบะยกสูงเกียร์ออโต้เข้ามาล็อตใหญ่ๆเลยครับ 12 คันนี่ 12 คันนี้นะครับ นี่เลยนะ เป็นโตโยต้ารีโว่ 4 ประตูยกสูงเกียร์อัตโนมัตินะครับล็อตนี้เข้ามาที่โกดังเทพารักษ์ 12 คัน เข้ามาที่บางนาประมาณ 5-6 คันนะ นี่นะ ทุกคันนะครับ มีหลังคาแคลิบอย ลงเล่มทุกคันแล้วนะครับ นี่อยู่ 12 คันนี้นะครับผมนี่นะ น่าจะเห็นจากคลิปจากเซลล์ท่านอื่นๆแล้วล่ะนะถ่ายกันบึ้มบั้มเลยนะ รอราคามารับรองว่าราคาออกมาเดือดแน่นอนนะครับ ไฟแลบแน่นอนนะราคานะ เลขไมล์แซมแจ้งก่อนนะครับผมเลขไมล์นะครับเริ่มต้นอยู่ 95,000 จนถึง 330,000 กิโลเมตรนะครับผม นี่นะ มีเลขไมล์ 95,000 แค่คันนี้คันเดียวนะคันนี้คันเดียวเลยเลขไมล์ 95,000 นะคันเดียวนะครับผม นี่ ราคาแซมแจ้งก่อนนะครับณวันนี้ วันที่ 20 เหมือนเดิมครับราคายังไม่มานะครับรถเพิ่งเข้าราคาน่าจะมาวันศุกร์ สัปดาห์หน้านะครับคิดว่านะราคาที่แซมคาดการนะ 379,000 บาทจนถึง 399,000 บาท ขึ้นอยู่กับเลขไมล์แล้วก็โครงสร้างตัวรถนะครับผม เป็นราคาที่แคมคาดการนะแซมว่า 400,000 มีทอนแหละแซมคิดว่านะครับผมนี่นะ หน้ารีโว่ กระจังหน้าสีบรอนซ์เงินทุกคัน เดี๋ยวแซมให้ดูตัวอย่างภายใน 1 คันก็แล้วกัน เดี๋ยวแซมจะมาบอกนะครับว่า กทนี้เลขไมล์เท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวค่อยๆไล่ไปนะ แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูรถที่จอดอยู่ที่โกดังเทพารักษ์ด้วยว่าณตอนนี้เนี่ย มีรถคันไหนเฟี้ยวๆบ้างไหมนะ มาเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างก่อนแล้วกันเอาเป็นคันนี้ก็ได้ นะ 4934 แซมเบิกกุญแจมาละ นี่กุญแจก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับกุญแจ รีโมทบางคันก็รีโมท1ชุดนะต้องบอกก่อนแล้วแต่นะครับที่หน่วยงานเขาคืนมาอะไรยังไงนะเดี๋ยวให้ดู เป็น sample นะครับผม49ไม่ใช่49อันนี้49อันนี้ละกัน49160ดูคันนี้ก็ได้นะให้ดูคันนี้ก็กุญแจครบนะ ให้ดูภายในกันภายในนะครับจะเป็น แผงข้างเป็นผ้าอันนี้จะเป็นสีเงินเงินนะครับแต่ไม่ใช่โครเมียมนะแล้วก็เบาะผ้าสีเขียวขี้ม้านะครับเบาะผ้าหรือว่าสีน้ำตาลนะครับผมให้ดูเล่นๆนะ อย่างคันนี้ดูเลขไมล์กันนิดนึง 146,000 กิโลเมตรน่าสนใจนะ นี่คันนี้นะเกียร์อัตโนมัตินี่นะแบบภายในแบบนี้ทุกคันนะ แซมเช็คแล้วสวยแทบทุกต้องใช้คำว่าสวยแทบทุกคันดีกว่าเดิมแทบทุกคันนะ นี่นะดู นี่ เนี่ยจะเป็นประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเปิดไฟตัดหมอกให้ดูด้วย นะครับทุกคัน150แรงม้าเป็นตัว 2.4 ตัว E ทุกคันนะครับ นี่ทุกคันคือตัว E นะนี่นะครับทุก E มีแคลิบอลแบบนี้ทุกคันนะ เปิดตัดหมอกกัน เปิดเต็มระบบเลย ดู นี่ นะจะเป็นแบบนี้แหละ แล้วที่แซมเช็คแล้วยางปี 24 แทบทุกคันนะครับนี่แทบทุกคันนะนี่ก็จะเป็นประมาณนี้ มาดูก่อน สำเนาเล่มหาไม่เจอไม่เป็นไร อันนี้ไม่ใช่สำเนาเล่มแต่ว่าเป็นรถปี 2017 ทุกคันแน่นอนนะครับ นี่นะ มาเดี๋ยวเราไล่เดี๋ยวแซมไล่ไปทีละทะเบียนแล้วก็เลขไมล์กันเลยก็แล้วกันนะ บอกไว้ก่อนนะครับว่าใครเห็นคลิปวิดีโอชุดนี้ก่อนทักมาโทรมาเดี๋ยวแซม ทิ้งเบอร์ไว้ในคลิปวิดีโอชุดนี้เลยนะครับผมนะ4934นะครับเลขไมล์ 217,000 กิโลเมตรนะครับผม 4960 เลขไมล์ 146,000 กิโลเมตรนะ 4931 เลขไมล์ 339,000 กิโลเมตรนะ 4925 เลขไมล์ 279,000 กิโลเมตร 4930 เลขไมล์ 257,000 กิโลเมตร 4943 เลขไมล์ 265,000 กิโลเมตร 4953 เลขไมล์ 314,000 กิโลเมตร 4921 เลขไมล์ 95,000 กิโลเมตรอ๋อคันนี้เลขไมล์ 90,000 นะ แต่แซมว่าน่าจะมีอะไรสักอย่างข้างหน้าเนี่ยแหละ แซมดูแล้ว แซมว่าน่าจะ นุดนิดหน่อยๆเนาะ ต่อมา 4916 นะ 4916 เลขไมล์ 183,000 กิโลเมตร 4952 เลขไมล์ 322,000 กิโลเมตร 4945 เลขไมล์ 232,000 กิโลเมตร และคันสุดท้ายนะครับ 4951 เลขไมล์ 232,000 กิโลเมตรนะครับผมนี่นะ เหมือนเดิมครับ รถเพิ่งเข้าราคายังไม่ประกาศนะ เป็นราคาคาดการเฉยๆนะครับ 379,000 บาทจนถึง 399,000 บาท โดยประมาณนี้นะครับ นี่นะ สวยทุกคันเลยราคา เราแน่นอนน่าสนใจมากนะ ไม่ข้ามเลข 4แซมคิดว่านะครับผมนี่ประมาณนี้เนาะ นี่ สวยเลยนะครับผมมา ต่อมาหมูป่าตัวนี้ เป็นตัว 4 wheel Smart Cab นะ ราคายังไม่มา แต่คิดว่าปี 21 น่าจะเป็นปี 21 เกียร์ธรรมดา เนี่ย 20 หรือ 21 นี่แหละ ราคาน่าจะ 5 ไปปลายแซมว่านะ แคป 4 wheel เกียร์ธรรมดานะ น่าจะ 5 กลางๆ ถึง 5 ปลายนะ อันนี้ก็เช่นกันครับ อันนี้จะเป็น 4 wheel น่าจะเป็นเกียร์อัตโนมัติ 4 ประตู น่าจะเป็นออโต้ด้วย 2.8 โอ้ 2.8 นะ ถ้าเงี้ย แซมว่าราคาน่าจะอยู่ ต้องมีเลข 7 เนี่ย คันนี้ต้องมีเลข 7 แน่เคาะเครื่อง 2.8 แต่ตัวเนี้ย มันเครื่อง 2.4 นะนี่ ส่วนคันนี้ติดจองนะครับ 4 ประตูไม่ใช่แคปเตี้ยเกียร์ออโต้ติดจองแล้วปี 23 มั้งถ้าจำไม่ผิด อันนี้ก็ติดจองนะผ่าน คันนี้ติดจองจะผ่านนะ ส่วนอันนี้ยังไม่มีราคานะครับ 4 wheel 4 wheel อีกแล้ว 4 ประตู 2.8 นะครับ ยังไม่มีราคาขอดูเกียร์หน่อย โอ้เกียร์ออโต้ เกียร์ออโต้ แซมว่าน่าจะมี 700,000 ขึ้นนะครับแน่นอน น่าจะ 20 นะครับผม นี่ก็เช่นกันครับหน้ารอหน้าหมูป่าราคายังไม่มาเหมือนกัน นะอันนี้เพิ่งติดจองไปนะครับ Smart Cab เพิ่งติดจองไป ราคา 295,000 บาทคันนี้นะครับปีน่าจะเป็นปี 17 ติดจองไปเมื่อกี้เองไม่ 200,000 กว่า ราคา 295,000 นี่อันนี้ก็ติดจองไปแล้วครับ4ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้นะติดจองไปแล้ว คันนี้ราคายังไม่มาส่วนรถตู้นะ ตอนนี้รถตู้หน้ายาวปี 2020 เกียร์ธรรมดา ราคา 969,000 บาทนะเกียร์ธรรมดานะครับนี่มีให้เลือกอยู่หลากหลายคันนะครับที่เทพรักษ์ก็ประมาณ 20 คันที่บางนาอีกเพียบเลย นะครับผมเนี่ยหมดแล้วดูโล่งมาก โล่งจริงๆนะครับ แล้วก็มาดูโซนนี้บ้างดีกว่าโซนนี้บ้างนะมี พอมีให้ชื่นฉ่ำหัวใจนิดนึง มีแคมรี่จอดอยู่ 3 คัน นะสำหรับแคมรี่จอดอยู่ 3 คันนะครับผม มีไฮบริดพรีเมียมอยู่ 1 คันนะครับก็คือคัน สีดำคันนี้แหละไฮบริดพรีเมียมนะ ไฮบริดพรีเมียมตัวนี้เป็น 2.5 ไฮบริดพรีเมียมปี 2020 นะครับ เลขไมล์ 165,000 กิโลเมตรนะคันนี้ สินสอดอยู่ที่ 926,000 บาทนะตัวนี้นะ ปี 20 ไมล์เข้มนิดนึงนะ ราคา 926,000 บาทนะครับผม นี่ ไฟเขาสวยเนาะถ้าตื่นตัวไฮบริดพรีเมียมดูไฟเขาสวยงามหลาย ต่อมาเป็นตัว 2.5 ตัว G นะครับตัวนี้ เป็นน้ำมันล้วนนะครับสำหรับคันนี้นะน้ำมันล้วน ปี 2019 นะครับ 2.5G เลขไมล์ 129,000 กิโลเมตรราคา 802,000 บาทตัวนี้นะ นี่ตัวนี้ ส่วนคัน ที่ 3 2.5G เช่นกันปี 2020 นะครับสำหรับตัวนี้นะ คันนี้เลขไมล์อยู่ 90,000 นะ ราคา 796,000 บาทสำหรับตัวนี้นะ ทั้ง 3 คันเป็นเครื่อง 2,500 ทั้งหมดนะครับมีแค่คันสีดำคันเดียวที่เป็นตัวไฮบริด นะครับมีแค่คันเดียวนะ นี่ นะ นี่เงาวับเลยดูเงาวับเลยนะ มาฝั่งซ้ายมือของแซมบ้างรถคันนี้เพิ่งเข้าเนาะน่าจะเป็นตัว 1.8 หรือไงเนี่ยดูก่อนขอดูท้ายก่อนเอาติด1 จุดอะไรเอ่ย อ๋อ 1.6G สีขาวด้วยคันนี้ รถเพิ่งเข้ายังไม่มีราคาเลยน่าสนใจไหมเนี่ย ภายในสี ครีมนะ ขอดูสำเนารถหน่อยนิดนึง ปี 17 เฮ้ยเดี๋ยวแซมเบิกกุญแจมาดูคันนี้ดีกว่า แซมว่าคันนี้น่าสนใจนะ 1.6G สีขาวด้วย มาเดี๋ยวเบิกกุญแจมาดีกว่านะครับผม มาดู Fortuner 2 คันนี้ดีกว่านะครับผม Fortuner คันนี้ราคายังไม่มานะครับรถเพิ่งเข้าราคายังไม่มานะครับผม แต่คันนี้มาแล้ว Fortuner คันนี้เป็น Fortuner ปี 2017 เป็นตัว 2.4 ตัว V นะครับเลขไมล์ 215,000 กิโลเมตร ราคา 79,000 บาทนะสำหรับตัวนี้นะคันนี้ราคามาแล้ว นะนี่ ต่อมาเป็น Altis ปี 2020 เป็น 1.6G นะครับปี 2020 เลขไมล์ 204,000 กิโลเมตรราคา 466,000 บาทนะครับผม นี่นะ นี่นะ 1.6G นะ ส่วน Vios คันนี้ไฟแนนซ์ผ่านแล้วนะครับเตรียมส่งมอบแล้วนะยินดีกับคุณลูกค้าด้วยนะ ยินดีมากๆนะใครจองทันก็จองนะนี่ ไฟแนนซ์ผ่านแล้วนะ โอเคเดี๋ยว ใครสนใจเอาติดสีขาวคันนี้เนาะ เดี๋ยวแซมถ่ายรูป ให้ดูปี 17 ยังไม่รู้ว่าเลขไมล์เท่าไหร่นะครับเป็น 1.6G เดี๋ยวดูรถให้ว่าสวยไหมนะส่วนใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมคันนี้โทรมานะโทรมาฝากเบอร์โทรไว้นิดนึงนะ 0863543692 นะครับผมนะ เดี๋ยวแซมลง เบอร์โทรไว้ในคลิปวิดีโอชุดนี้ทั้งคลิปเลยนะครับผม ดูหมดแล้วดูโล่งมาก แซมอยู่ที่นี่มา 3 ปีเกือบ 4 ปีแล้วเนี่ย เพิ่งเห็นเนี่ยครับโล่งขนาดเนี้ย ดู โล่งเชียร์นะครับผม ส่วนข้างนอก ไม่มีเลยสักคัน เนี่ยเมื่อก่อนที่แซมอยู่เนี่ย มันจะจอดซ้อนคันกันเลยเนี่ยตอนนี้ไม่มีแล้วโล่งขนาดนี้ นะครับผม โอเคนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้นะไปแล้วนะครับ ทุกคนไปแล้วนะ ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้แซมด้วยนะครับผมคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ